สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูยายเทพทำอะไรนะคะ ถุงข้าวสารนะคะ ถุงปุ๋ยนะคะ เริ่มแรกก็เป็นถุงปุ๋ย ก็มาทำเป็นถุงข้าวสาร แล้วก็มาดัดแปลงเป็นที่ ปลูกนะคะ ที่ปลูกที่ตากดิน ที่ตากดินตากใบไม้ได้หมดเลยนะคะ ทำเป็นกระถางปลูกได้หมด ค่ะยายเทพก็เอามาใช้ในการ ปลูก ต่างๆเนาะค่ะ ใน สวนน้อยๆของยายเทพนะคะ อันนี้ก็จะมาปลูก มาตากดินนะคะ ตากดินเก่า ดินเก่าหลายปีแล้วเสื่อมสภาพก็ เอามาตาก ไว้ก่อนนะคะ มีหลากหลายเลยประโยชน์ ยายเทพชอบเอามาประดิษฐ์ประดอยก่อนที่จะทิ้งเนาะค่ะ ทิ้งไปก็ เสียดายของเนาะ ไปเกะกะเขาเปล่าๆ แล้วก็เอามาใช้งานก่อน บางทีก็เอาไปวางไว้ให้ลุงเขาเอาไป ใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดใส่สิ่งของแล้วแต่เนาะ จากนั้นเราก็เอามาใช้เองบ้าง เอาไปเผื่อแผ่คนอื่นบ้างนะคะ ไปวางไว้แล้วลุงเขาก็ใช้งาน ที่ตรงที่แกเก็บของเก่านะคะ ใช้เองบ้าง เผื่อแผ่คนอื่นบ้างอะไรแบบนี้ ค่ะ ก็จะตักดินเก่าออกนะคะ ดินเก่าถัง ถุงเดิมก็เป็นถุงปุ๋ยเหมือนกันนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ใช้ทนอยู่นะคะ ใช้ได้ตั้ง สามสี่ ปีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเนาะค่ะ จนลืมนะคะ ใช้จนลืม แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ บางยี่ห้อก็ ใช้ เอ่อ เป็นเนื้อแข็ง บางยี่ห้อก็เนื้อนิ่มนะคะ ค่ะ ก็จะโกยดินเก่าออกมาตากนะคะ ทุกคน อ่า ใบนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ยายเทพทำขึ้นมาใช้ ก็จะซ้อนกันเข้าไป ก็เลยกลายเป็นยิ่งหลายปีเข้าไปอีกนะคะ ดินแน่น นะคะ ดินแน่นหลายปี ตักตักตากตากไปนะคะ ทั้งตักทั้งตาก แดดกำลังมานะคะ ทั้งตักทั้งตากเลย ยายเทพไม่อยากเสียสตังค์ซื้อกระถางนะคะ บางทีปลูกพริกปลูกอะไรก็ใช้ ถุงปุ๋ยนี่แหละนะคะ ถุงข้าวสารนี่แหละ แล้วก็ ปลูกพริกปลูก ดอกกระเจียวนะคะ แล้วก็ปลูกอะไรต่างๆ ยายเทพก็จะใช้ ประดิษฐ์ประดอยเอาเนาะค่ะ ทำเป็นใบเล็กใบใหญ่แล้วแต่เราต้องการนะคะ ดินแน่นค่ะ ดินแน่นมันหลายปีเนาะค่ะ ก็จะมีใบ อีกใบหนึ่ง ซ้อนกันอยู่เนาะค่ะ เวลาเปลี่ยนกระถางหรือได้กระถางถุงปุ๋ยใบใหม่มายายเทพก็จะยกลงไปเลยเนาะค่ะ <laughs> เพราะ ชั่วโมงเร่งรีบเนาะ บางทีทำตอนฝนตกอย่างเงี้ยก็จะยกลง ใบใหม่ไปเลยนะคะ ใบใหม่ก็ มาช่วยเสริมความแข็งแรงนะคะ ใบเก่าก็เสื่อมสภาพ มีเวลาว่างก็ทำ ใช้งานเนาะค่ะ ข้างในก็จะมีเศษของใบเก่าอยู่เนาะค่ะ เขาก็จะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ตากดินตากดินไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เย็บได้สองใบเนาะค่ะ เย็บได้สองใบก่อนเนาะค่ะ งานก็ยุ่ง อันนี้ก็อยากทำนะคะ เกษตรก็อยากทำ ตากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักจากอ่างปลานะคะทุกคน ตอนแรกยายเทพว่าจะทิ้ง คิดไปคิดมา เอ๊ะ เอาไว้รดผักก็ดีนี่หว่า ทางบ้านเวลาเขาถ่ายน้ำปลาเขาก็เอาไปรดผักมันก็งามเนาะค่ะ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลย เสร็จแล้วทีนี้ยายเทพก็เลยมานึกไอเดียเนาะค่ะ อ่า เป็นน้ำ อ่า น้ำปลาเนาะค่ะ น้ำอ่างปลา ตะไคร่เอยอะไรเอยเนาะค่ะ อาหารของปลา ร่วงลงไปกินไม่หมดอย่างนี้เนาะ ปลากินไม่หมด ยายเทพก็เห็นว่าพวกต้น อ่า อะไรนะที่ลอยอยู่จอกนะคะ แหนเขาก็งาม ก็แสดงว่าเขามีประโยชน์ต่อพืชนะคะ ยายเทพก็เลยลองเอาไว้เนาะ ถ่ายอ่างปลาแล้วก็ลองเอาไว้ เอาไว้รดผัก ผักก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ มีแค่ เอ่อ ปลูกเล็กๆน้อยๆพอได้ผ่อนคลายนะคะ ได้กินบ้าง ได้กินบ้าง แต่ก็ ยังไม่ได้เยอะนะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ นี่ก็คือผักสะระแหน่ที่ปลูกวันก่อนเนาะ ก็เริ่มแตกรากนะคะ เริ่มแตกราก <coughs> เริ่มแตกยอดด้วยนะคะ นี่กำลังโตนะคะ กำลังโต <coughs> เสียงก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลอยน้ำอยู่นะคะ ปลูกในน้ำนะคะ ชั่วโมงนี้ยังไม่มีดินนะคะ ก็เลยปลูกในน้ำก่อน ทดลองนะคะ ทดลอง คนเย็บผ้าอยากปลูกผักเนาะค่ะ เย็บผ้าเหนื่อยๆก็มาผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายกับการปลูกผัก ช่วยได้นะคะ ทุกคนบางทีคิดไม่ออกนะคะ คิดงานไม่ออกก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ต้นหอมก็ยังลอยอยู่ในน้ำอยู่เนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กิจกรรมของยายเทพนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนก็ผ่อนคลายกับพืชผักสวนครัวนะคะ เล็กๆน้อยๆ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนปลูกเป็นสวนนะคะ น่าสนุกมากเลย เพราะว่ายายเทพก็ชอบนะคะ ชอบธรรมชาติชอบปลูกผัก ก็จะมีน้องนกแวะมาชื่นชมด้วยนะคะ แอบถ่ายเขาในมุ้งลวดนะคะ ค่ะ บางทีเขาก็ขึ้นมาบนกระถางผักเนาะ เอาอะไรมากั้นไว้ <laughs> กระถางหนึ่งเอากิ่งไม้มาพาดน้องเขาก็ขึ้นไปไต่ไปจิกไปอะไรอยู่บนกิ่งไม้เนาะ เป็นธรรมชาติของนกกับกิ่งไม้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน น้องนกเขาก็อาบแดด เขาก็นั่งมองยายเทพทำอะไร ค่ะ ผักก็กำลังขึ้นนะคะ กำลังเป็นต้นกล้านะคะทุกคน มาลุ้นกันว่ามันจะโต รอดจากนกจากกระรอกไหมเนาะค่ะ กำลังเป็นต้นกล้านะคะของผักกาดของยายเทพ บางทีน้องนกเขาก็ขึ้นมาไต่เนาะค่ะ ขึ้นมาไต่อยู่บนตะแกรงที่ยายเทพเอามา ครอบเอาไว้เนาะค่ะ กระถางหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเนาะค่ะ ขึ้นมาปีนมาจิกทุกวันเลย ค่ะ เขาก็กำลังงอกเนาะ กำลัง เติบโต แล้วก็เราก็มาคอยดูว่าเขาจะโตได้แค่ไหนเนาะจ้ะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกในดินเนาะ ปลูกในน้ำ เป็นการทดลองปลูกของยายเทพนะคะ ทุกคน ใช้กล่องโฟมนะคะ กล่องโฟม ของเหลือใช้เนาะค่ะ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เสียสตังค์เนาะค่ะ ไม่ได้เสียสตังค์เลยสักบาท เนี่ยค่ะ ต้นหอมก็แตกยอดนะคะ อันนี้ก็อยู่ในน้ำนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้หาอะไรมากมายเนาะค่ะ เอาไป ตัดใบไปกินแล้วก็เอา หัวเอารากเขาลงมา จุ่มในแก้วน้ำนะคะ เขาก็งอก สะระแหน่ก็กำลังแตกยอดนะคะ อีก กระถางหนึ่งเนาะค่ะ เรียกกระถางหรือเรียกอะไรดีเนาะค่ะ ถ้วยโฟมเนาะ ที่ยายเทพทำวันก่อนเนาะค่ะ กำลังแตกยอด ค่ะ รากก็กำลังยื่นออกมาเนาะค่ะ ก็ ถือว่า โอเคเลยนะคะ สำหรับเราไม่มีดินไม่มีพื้นที่นะคะ ของที่ใช้ก็มีเป็นของที่ เหลือใช้ในครัวเรือนนะคะ ในครัว เตรียมจะทิ้งค่ะ แต่ไม่ทิ้งเนาะ เก็บไว้ก็มีประโยชน์ก็ลองดูเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจแล้วก็สุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ